วิถีของเด็กไทยเกิดเรียนรู้สิ่งที่พ่อบอกเราให้ทำตาม ศรัทธาในชาติตราบที่วัดโห มันคงยืนนงในท่อตัง ศาสนาพระมหากษัตริย์ยืนนาน เราร่วมใจสร้างทุกวัน มันเติมเต็มความรู้วิทยา มีความรักมีศรัทธาในใจ เดินไม่ไปกันเธอสร้างความเจริญในแผ่นดิน มั่นคงยืนยงทุกคืนทุกวัน เด็กไทยต้องมั่นคงคุณธรรม
ผมชื่อออโต้ครับ ผมอยู่โรงเรียนวัดอ่าวใหญ่ คุณครูสอนให้ผมรัก เอื้อเฟื้อ ต่อครอบครัวและชุมชน ชุมชนของผมน่าอยู่มากมาก กรมหลวงชุมพรที่พวกเรานับถือ อาชีพของชุมชนส่วนใหญ่ทำอาชีพทำสวน ทำประมง และที่นี่เป็นแหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้นเทียนทะเล เขตอนุรักษ์ที่พวกเราภูมิใจ ครูสอนให้ผมยึดมั่นในศาสนา มุ่งทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำใจให้บริสุทธิ์ บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม มีน้ำใจเอื้ออาทร ครูสอนให้ผมอดทนต่อการทำงาน ให้ประสบความสำเร็จ มีอาชีพ มีงานทำ สามารถเลี้ยงตนเอง และครอบครัวได้เมื่อเติบโต ครูสอนให้ผมรักในความเป็นไทย วัฒนธรรม และสิ่งดีงาม ทุกวันนี้ผมมีความสุข บนผืนดิน ผืนน้ำ ป่าและเขา ที่อุดมสมบูรณ์ในการดำรงชีวิต เพราะเรามีสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่อยู่ในใจเรา
ทุกวันเรียนรู้ผ่านสายตา ความรู้ความสามารถเต็มใจ สร้างความเข้าใจต่อชาติมั่นคงศรัทธาทุกเวลาที่เดินไป เดินไม่ไปกันเธอ สร้างความเจริญในแผ่นดิน มั่นคงยืนยงทุกคืนทุกวันเด็กไทยต้องมั่นคงคุณธรรม
เพราะว่าเราอาจจะลงเราอาจจะไม่ได้ขี่ครับ